ในดินแดนที่หมอกปกคลุมผืนป่าและเสียงระฆังจากโบสถ์โบราณยังคงดังก้องในความทรงจำของกาลเวลา ตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ได้ถือกำเนิดขึ้น เรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ดาบวิเศษที่ปักอยู่กลางหิน และกลุ่มอัศวินผู้สัตย์ซื่อแห่งโต๊ะกลมเรื่องนี้เป็นเพียงนิยาย หรือมีร่องรอยของความจริงซ่อนอยู่ ว่ากันว่าในยุคแห่งความวุ่นวายของเกาะบริเตนดาบเล่มหนึ่ง ถูกปักลงบนก้อนหิน พร้อมคำกล่าวว่า ผู้ใดดึงดาบออกมาได้ผู้นั้นคือราชา โดยชอบธรรมของอังกฤษ ชายหนุ่มผู้ต่ำต้อยชื่อว่าอาเธอร์ บุตรแห่งอูเทอร์เพนดรากอน ผู้เติบโตอย่างเงียบงันในชนเป็นผู้เดียวที่สามารถดึงดาบวิเศษเล่มนั้นออกมาได้ดาบที่มีชื่อว่าเอกคาลิเบอร์ เมื่อขึ้นครองราชย์อาเธอร์ไม่ได้ปกครองด้วยอำนาจแต่ด้วยความยุติธรรม เขารวบรวมอัศวินผู้กล้าหาญจากทั่วสารทิศและตั้งโต๊ะกลม โต๊ะที่ซึ่งไม่มีหัวไม่มีท้าย เพื่อแสดงว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนั่นคือจุดเริ่มต้นของกลุ่มอัศวินแห่งโต๊ะกลมหรือ Knight of the Round Table ในกลุ่มอัศวินนั้นมีหลายคนที่โดดเด่น เช่นแลนสล็อตผู้กล้าผู้เก่งกาจกาเวนผู้สัตย์ซื่อ และกาเลฮัตผู้ไร้บาปผู้ได้ออกเดินทางตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ Holy Grail วัตถุศักดิ์ที่เชื่อว่าเป็นถ้วยสุดท้ายที่พระเยซูใช้ในการเลี้ยงอาหารค่ำมื้อสุดท้าย แต่ตำนานก็ไม่ได้มีแต่ด้านสว่างเพราะความรักต้องห้ามระหว่างควีนกวีนิเวียกับแลนสล็อตกลายเป็นรอยร้าวระหว่างราชาและอัศวินคนสนิทที่สุด การหักหลังนำไปสู่สงครามและจุดจบของกษัตริย์อาเธอร์บนสนามรบที่เรียกว่าคำลานโดยฝีมือของศัตรูผู้มีสายเลือดเดียวกัน มอร์เดรดหลังจากสิ้นชีพกษัตริย์อาเธอร์ไม่ได้ถูกฝังในสุสานธรรมดาแต่ถูกนำร่างไปยังเกาะลึกลับที่ชื่อว่าเอวาลอน เกาะแห่งนิรันดร์ที่เขาจะพักผ่อนจนกว่าจะถึงวันหนึ่งเมื่ออังกฤษต้องการเขาอีกครั้งเรื่องราวของอาเธอร์เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงตำนานที่แต่งขึ้นในยุคกลาง นักประวัติศาสตร์ยังคงค้นหาแต่วีรกรรมของกษัตริย์ผู้กล้าและเหล่าอัศวินแห่งโต๊ะกลมยังคงถูกเล่าขานและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกจวบจนวันนี้ ในตำนาน มีความจริงซ่อนอยู่เสมอคุณว่าไหม